การันตีแล้วแน่ๆครับว่ารวยกันทั้งประเทศจริงล่าสุดครับ ทีมในลีกดิวิชั่น 3 ของลีกซาอุดิอาระเบีย ได้ถึงกับโพสต์ประกาศตามหารับสมัครนักฟุตบอลเลยนะครับ โดยจะให้ค่าจ้างฟรีนะครับให้ค่าจ้าง ตีเป็นเงินไทยครับถึงเดือนละ 3 ล้านบาทครับ 3 ล้านบาทในดิวิชั่นที่ 3 ถ้าเปรียบบ้านแล้วครับดิวิชั่นที่ 3 เนี่ยเอาแบบว่ามาตรฐานเลยครับ ประมาณหมื่นหมื่นกว่าๆต้นๆแค่นี้เองครับเผื่อบางทีมนี่คือไม่ได้เลยนะครับโอ้โหนี่มันบ้ามากครับ เดี๋ยวรายละเอียดอะไรยังไงสำคัญยังไงเดี๋ยวไปดูกันต่อ ก็ก่อนจะไปฟังข่าวต่อครับ ใครอยากได้นะครับฟุตบอลทุกวันแบบไม่มีผิดหวังแบบไม่มีกักตามได้ครับที่นี่เลยครับแอดกูไม่รู้ตามมาได้ ก็ในเดือนมิถุนาที่ผ่านมาครับ ทีมเจ้านกฟ้าเหยี่ยวเขียวครับ อย่าง KSA League Division 3 ของซาอุเนี่ย ได้โพสต์หานักเตะครับ โดยโพสต์ผ่านเว็บไซต์อะนะ โดยรับสมัครนักฟุตบอลเป็นจำนวนมากครับ โดยค่าจ้างครับอยู่ที่ 3,000 ดอลถึง 4,000 ดอลหรือตีเป็นเงินไทยอย่างที่ผมบอกครับ 4 ไม่ใช่ 4,000 ล้าน 3 ล้านบาท โอ้โห บ้าไปแล้วครับ กูเกิดผิดประเทศใช่ไหมเนี่ย ถ้ากูเกิดเป็นคนซาอุนะป่านนี้ครับ โอ้โห กูมีเบนซ์มีอะไรขับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าใครอยากเป็นนักฟุตบอลครับ ค่าเหนื่อยประมาณเดือนละ 3 ล้าน ก็ย้ายสัญชาติแล้วก็ไปฝึกซ้อมบอลเก่งๆครับ ได้เป็นแน่